สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ มาพ้อกับคนดังค่ะ บอกค่ะ
มาเร็ว
รอแต่งแม่อยู่ ทำอะไรเมื่อกี้ เห็นนะคะ ยิ้มมาสั่น ตอนนี้ก็อาบน้ำมาแล้วเรียบร้อยนะคะ กำลังสิเอาไปหาแนวกิน ถาหมู่ ถาพวกเอาของไปเก็บไว้ก่อน อีหล่าก็อาบแล้วแล้ว
เอา ยี่โมคือได้เพิ่งอาบน้ำ
เอา
บ่ ข้อยย่างเข้าไปหลังฮ้านแหม นี่แม็ก นี่โม นี่หญิง นั่งอยู่สามคนละสาดเต็มไปเลยแป้งฝุ่น
เขาเล่นแป้งตัว
เผื่อตื่นคือติจีจูอ่อนนะ นั่งอยู่สามคน
อุ้ย โฟกัสเรียวให้น้องได้นั่งตำแหน่งนางฟ้า คุณนะคะ เพิ่นเอารถไปไว้ของ ฮะ เอาของไปไว้รถ เอารถไปไว้ของ ไปหาแนวกินมานี่ สัมภาษณ์ เออ สัมภาษณ์ ความรู้สึก ความรู้สึกบันทาย เคยกอดแม่พระมารดา
ซ้ำสิซ้ำว่าซ้ำ
ซ้ำกับซ้ำ โอเคค่ะ คุณชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่าน้องเบียร์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอา ซ้ำอีก เอ้ย
บรรยากาศตอนหลังเต้ยลารู้สึกเป็นจังไดคะ ขอสามคำ
เยอะ เยอะ เยอะ
ก็โดนด้วยหน้าหลายคนอยู่นะคะ ลายสีแห้ง
มาตื่นกระป๋อมเปลี่ยนสี
หันไปเบิ่งไม่ไกล
เดี๋ยวดี
ๆ กินขึ้นรถเหรอ
เอาเต็งแม่งไปใส่
มันเป็นเทศกาลสนุกสนานกันนะ
แม่งเขาอ้วนพี่
คือบ่ออกไปเห็นไหม
ออกไปเห็นยัง ออกไปเห็นกูก็ตุย กูไปตุยแล้วนะ
เห็นร้าน
สเปค บ่ฮู้เป็นหยัง กำลังนำหามานะมาใจนะ ไปอยู่ใส่ คือว่าของไปรถกูพูดดิ เอาขึ้นรถคันใดนี่ เป็นตามีแนวกินอยู่บ่ หิวข้าว มีปลากระป๋องอยู่ป๋องหนึ่ง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าครัวเอาเข้าไปยัง หิวข้าวมากเลยลูกพี่
กางเกงมันหลวม มัน
เป็นลม
อุ้ยตากแดดบ่ได้ดินี่
ชุดทำไม
ไม่หยัง
เดี๋ยวมาสีดำเติมเกียงไป
เดี๋ยวสิให้มานะ
อุ้ยเกียงอีหลีแต่ก่อนดำกว่านี้ดี
เสียมานะมาสอนร้องเพลงก่อน
เอาดูเอาเพลงหยังจับดูว่ามันลื่นไหมผิวลื่นไหม
เมื่อกี้ไม่ได้ทำหน้านี่เอ้า
ทำแบบนี้ตลอด
เอาเพลงไหนอะ
ทุกคนคะฝากแบรนด์ช่องแอดลำเพลินนำเลยค่ะลำเพลิน Official เอ้ยบอเรียนบอเรียนปะข้างหน้ามีแนวกินบ่บ่มี เออถ้ามีเดี๋ยวจะไม่บอกหรอกไม่เป็นไร
ม่วนอยู่ฉันลองบ่ได้ฉันบ่เคยลองฉันบ่เคยฟัง
ละสายลำโขง
นี่มานากับท่านคลิปสอนยกผ้าดาร้องเพลง
เอออ่ะ
เจ้าไหลลอง
โอ้ย
หอบความหักเข้าสอง
เออ
หมอลำแบบนี้ไหลลอง
ไปดูของ
เฮ้ยเกือบได้แล้ว
จังสีได้อยู่แต่ว่าเอาจริงเอาจังนะบ่ได้เอาจริงเอาจัง
โอ้ดีกับได้คือกัน
ละสาย
ละสายลำโขงจะไหลลอง
เออละสายลำโข
หมอลำมันหัดยากอีหลี
ง เจ้าไหลลง
ผู้ใดว่างใครคิดอย่างนี้
หอบหัวใจเฮาสองไหลลง
จะไปไหน
บ่มีทางรถครัวไปยัง
มันเหล
ไปหาเพลงว่าได้ตีดิ
รถครัวไปยัง
ก็จะหาเพลงว่าได้ตี
มาสวัสดีก่อนมาสวัสดีก่อนเอาอย่างมันมืดหรอไปอยู่ฝั่งนู้น
ก็จะหาเพลงว่าได้ตีนะ
อุ้ยหน้าเราไม่รอดนะเนี่ยทุกคน
สวัสดีค่ะ
นะครับ
น้องเบียร์ค่ะ
ยกประพาดาค่ะ
น้อง
แตงโมค่ะ
เออเอาถือมือถือกล้องด้วย น้องอะไรครับเนี่ย
บอลค่ะ
โอเคครับ
บอสพี่บอสยืนตรงๆค่ะ
มานั่งหนาทางเอออยู่
เอาหนาคือว่าถือแต่งน้ำโมคือเปะ
เขาไม่เล่นสงกรานต์นี่เป็นคนสวิตเซอร์แลนด์นี่ไม่อินกับแบบอะไรชาๆอะไรนี่
อะไรนะ
ชาไทยเลยอ่ะวันนี้พูดไม่ค่อยชัด
มาคนไปก่อน
คนประเทศอะไรนะ
นี่เป็นคนสวีเดน
สวีเดน
สวีเดน
สวีเดน สวีเดนหรือสวิตเซอร์แลนด์
ยาวเจ
เขาใส่ภาษาอย่างสวีเดน
บอกว่าหันมาสวิตเซอร์แลนด์เด้
เออมาหากันนี่มาแล้วภาษาสวิตเซอร์แลนด์
น่าพ่อตุ้ยน่ะน่ะใช่ไหม
สวีเดนใส่ภาษาดัตช์
ละสายลำโขง
นั่งเดี๋ยวลองเพลง
สวัสดีค่ะ ตำรถเขาสามันมีแนวกินตี ฟ้า ละเป็น เอ้ย ละสายลำโขง เจ้าไหลล่อง เออ
โอ้ ไม่ใช่สารคาม
อิหยัง
ขอนแก่น
ตอนนี้อยู่ขอนแก่น
เมื่อนี่แม่เขาเลย
ราชคีรีอย่างนี้ล่ะ
มัญจาคีรี
มัญจาคีรี
ต่อไปเขาเป็นหยัง
วันนี้เราเล่นอยู่สารคาม
วันนี้เราจะไปสารคามสารคามก็หนองคายแล้วก็สารคาม
เหรอ
ใช่
เลิศ แล้วเราก็จะลงโดมนะคะ
แล้วว่าผู้หญิงจะไปบ้าน
ผู้หญิงไปรับเหรอ
แม่ไปรับอันนี้
มีเด็กใหม่
บัตรชะนีนะคะ ไปอันยังเกาะเขาโดมเนาะ ไปฮับเด็กหน่อย มาใหม่ ไปฮับชะนีมาใหม่สองคน ก็คือยกกับแตงโม
เก่าแล้วค่ะ คนนี้
อุ้ยแห้งเดี๋ยวลูกพี่
เขาเนี่ย
หิวอีดี
แต่ว่าร้านค้าบ่มี
นั่งกับหยก
เขาจะหาเพลงอย่างดี
หอมดอกลำดวน อุ้ย บ้านไหวอยู่ เออ ไปไหว้ปะ หอมดอกลำดวน
คือตั้งที่อะไรแท้
คิด ฮะ
เอาที่ขึ้นอีกนะ
หอมดอกลำดวน ไปขอโทษ
ทุกคนสารากัน
โอ้ย อย่างเหียดพี่น้อง
คือไง
หิวเขาเนาะ หิวเขา
ชวนให้คะนึง
มันจะ
คิดถึงแฟน เขาไปอยู่ต่างแดน คิดถึงแฟนสาวศรีสะเกษ
ไปดูปะ ไม่ลองไม่รู้นะ วันนี้จะพาไปหาของกิน
จะเป็นพระโจ๊กนะคะ
หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึง คิดถึงแฟน
คิดถึง คิดถึง
หอม หอมดอกลำดวน ชวนให้คะนึง คิดถึงแฟน พี่บอสเอาอีกแล้ว เขาบ่อยากหาย เขาอยู่ต่อหน้ากล้อง เขาอยู่ต่อหน้ากล้อง
จังไหนล่ะ
เขาต้องรักพี่ชาย เขาอยู่ต่อหน้ากล้อง เขาต้องรักพี่ชาย เขาสิบ่กัด เขาสิบ่กัดพี่ชาย
แต่ว่าเบื้องหลังนี่กัดเอากัดเอา
บ่จริงค่ะทุกคน
เสียงนี้ที่ดังพี่จ๋าจงฟัง
เสียงนี้
เสียงนี้ที่ดัง พี่จ๋าจงฟัง
เออ ได้
เสียงเรียมไงล่ะ
เกิดมาต้องมีแม่ คนดัง
ร้องใหม่สิ เออ
เสียงนี้ที่ดังดิ
เสียงนี้ที่ดัง บ่ได้
เสียงนี้ที่ดัง นี้ที่ดัง
มึงนะ เขา
นี่
เอาใหม่
ร้องไปยัง
ลองไปอีกดู ลองไปอีกดู
นี้
นี่
เสียง
จริงจัง
ที่ดัง พี่จ๋าจงฟัง เสียงเรียมไงเล่า
ป๊าด
ยกเลิก ยกเลิก ยกเลิก
นี่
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 หนีไป หนีไป หนีไป
นี่
หนีไปให้ไกลที่สุด
โมเมนต์เกิด
ไปเช็คได้ที่ถ่ายคลิปเมื่อวานนี่ไง
ไม่ใช่ตัว
ถ่ายคลิปค้นกระเป๋า ใช่ตัวนี้เหรอ
แต่ว่าเสียงหนีไปเบิดนี่ เสียงหนีไปเบิดเหรอ เบียร์ เสียงนี้หมดแล้ว เสียงนี้เนี่ยไปหมดแล้วเนี่ย
เสียงนี้
ไปกับเอโรดไปหมดแล้ว
นี้ที่ดัง นี่
เสียงนี้
เสียงนี้ที่ดัง
โอ้ยหาห้องน้ำมีสมบัติคิดว่า
เสียงนี้ที่ดัง
ต้องลุกเสียงเสียง
พี่จ๋าจงฟัง พี่นี่บ่ คือสูงแท้
8 นาทีแล้วเอ้ย
แม่น
ปิดคลิปแล้วก็ได้
ได้
มา โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้มาปิดคลิปก่อน เดี๋ยวได้อีกคลิปหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official ด้วยค่ะ ไปหาแนวกินก่อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ดัง